จังหวัดราชบุรีได้มีการแถลงข่าวเปิดตัว นางสาวไทยราชบุรีประจำปี 2569 อย่างเป็นทางการ โดยนายคมกฤษเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ร่วมกับนายธนวัฒน์นิติกาญจนา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้ร่วมกันเปิดตัวน้องฝ้าย นางสาวปวีณาเนียมรักษา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลสามเรือน อำเภอเมืองราชบุรี ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งนางสาวไทยราชบุรีในปีนี้ น้องฝ้ายปวีณาในวัย 26 ปี ดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต และยังเป็นทายาทนักพัฒนาชื่อดังในพื้นที่ ปัจจุบันเธอยังเป็นผู้ริเริ่มโครงการปันสมายเพื่อช่วยเหลือชุมชน ซึ่งถือเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ที่มีทั้งความสวยและความสามารถ ในงานนี้นายต่อเติมฝัน ฉายสิริพันธ์ ผู้ถือลิขสิทธิ์นางสาวไทยราชบุรีระบุว่า การคัดเลือกครั้งนี้มุ่งเน้นเฟ้นหาตัวแทนที่จะมาช่วยประชาสัมพันธ์ อัตลักษณ์ และซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัด ขณะที่น้องฝ้ายเปิดใจว่า พร้อมนำวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวราชบุรีไปเผยแพร่บนเวทีระดับโลก และพร้อมสู้ศึกชิงมงกุฎนางสาวไทยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ นี่คือความภาคภูมิใจของชาวเมืองโอ่งมังกร ที่ได้ผู้แทนที่มีศักยภาพทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง มาร่วมส่งกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านน้องฝ้าย ในภารกิจพิชิตมงกุฎนางสาวไทย 2569 ไปพร้อมกัน ทันข่าวเด่น โทรทัศน์ราชบุรี TBS รายงาน